ทำอะไรโชกุนลูก อืม กำลังเจาะ กำลังเจาะรั้วนะคะ จะเท พนังกันดินนะคะ ด้านในค่ะ สั่งซีแพคมา ก็จะมาลงนะคะ ไม่ต้องมาผสมปูนเอง โอ้ยสกปรกลูก อย่าไปจับโชกุน เอ้ยเราค่อยลง ดูมะม่วงสิ ข้างบนก็กำลังจะ ก่อกำแพงบ้าน นี่ดูตากำลังทำอะไรโชกุน โชกุนเอ้ย น้องโช โชกุนครับ โชกุนทำอะไรเหรอครับลูก ดูสิ เก็บมะม่วงเหรอ น้องโชเก็บมะม่วงเอาให้แม่เหรอลูก โอ้เก่งจัง ขอบคุณครับ อันนี้ให้แม่อีกเหรอ โอเค อะไรติดปากคะดูดิ เอาออกก่อน เย่อ่ะยิ้มหวานยิ้มหล่อให้หน่อยยังไง ยิ้มหล่อยังไง นี่ อ่ะนั่งเล่นนั่งเล่น ดูตาเจาะดิ ตาจะทำอะไรดูดิ ยิ้มหวานให้หน่อย ยิ้มอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่ยังไง อ่ะดูตาเจาะก่อน โชว์มานี่ โชว์มานี่ มานี่ โชว์กุนมานี่ มาหาแม่ มาหาแม่ โชว์ไปไหนลูกมานี่ มานี่โชว์ มา มาหาแม่เร็ว มานี่ มานี่ เดินมา คุณคุณไปลูก โอเค อืม ไปลูก เดินเข้ามา คุณคุณ ขอบคุณครับ โอเก็บมะม่วงใส่มือแม่ โอ้มะม่วงเล็กเหรอ นี่ นะคะเจาะให้เป็นช่องๆอย่างนี้ ซีแพค จะมา เทพนังกัน กันทรุดนะคะ โชว์มานี่ลุกขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้ นี่ นี่ ยืนตรงนี้ยืนรอตรงนี้ เป็นพนังกันดินอย่างนี้นะ จะยาวแบบนี้เลย ด้านนี้ก็เช่นกันนะ จะมีพนังกันดินยาวไปเลยนะคะ วิธีนี้จะลดขั้นตอน ไม่ต้องผสมปูนเองนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ช่างเจาะช่างเจาะเรียบร้อยแล้วก็จะมา รอทีแพ็กมาเทนะ โอเคค่ะ อัปเดตบ้าน Champion-Chogun เท่านี้นะคะ